เพราะราคาก็รู้ว่าราคาเขาแข็งก็ขึ้นอยู่ข้างบนจบเลยตอนนั้นยี่สิบหนึ่งเลย
การห้ามไว้โห จับจะ เตะเนี่ย
เสียดายเสียดาย
น้องชายหยกเงินนะครับผม
เงิน เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็ เขาได้แขนดีครับ
เกมการชกมันดูอึดอัดไปหมดเลย เป็นเพราะอะไรครับเราได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์แล้วก็รูปร่างใหญ่กว่า มันมันเป็นเพราะอะไรครับน้องบอกได้ไหม
กรรมการแยกเร็วเลยไหมครับ
เร็วครับเร็วด้วยครับ ก็ขอตีไม่ได้เลยครับ
ทำได้จะคล้องได้จะตี
ใช่ครับเขาเขาได้แขนเขาก็จับแล้ว
ตรงตรงนี้เลยไหมที่ทำให้เราแพ้วันนี้กรรมการเราจับได้คล้องได้กำลังจะตีแต่ว่าตีไม่ได้
ครับผมใช่ครับ
โอ้โห
การแยกเร็วด้วยครับ ก็จับตีไม่ได้ครับเขาก็แยก
พอเรา
ได้ก็ไม่เปิดโอกาสให้เราเลย
ใช่ครับ
พอเรามวยเข่าจับตีเข่าไม่ได้ก็
จบแล้วครับ
จบแล้วใช่ไหมครับ แล้วร่างกายตอนนี้มันเป็นไงบ้างน้องหมดไหมไม่หมดดูไม่หมดแรงเลยวันนี้ แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างโกโก้
มาเยอะเหมือนกันครับ เขาเขาครับอยู่ได้ครับเขาได้แขน
อืม สองไฟต์แล้วเรา เราชนะเขาไม่ได้
ใช่ครับ
มีโอกาสจะมีไฟต์สามไหมหรือว่าต้องทำฟอร์มก่อน
น่าจะพอ
ขอทำฟอร์มก่อนนะ ดูรวมพอใจผลงานเราวันนี้ไหม
ก็พอใจอยู่ครับ
ไม่โดยไม่ต้องคำนึงถึงผลการชกแต่ว่าผลงานที่เราทำวันนี้บนเวทีก็เป็นที่น่าพอใจ
ใช่ครับดีสุดแล้วครับดีที่สุดแล้ว
ก็พยายาม พยายามทำเต็มที่นะน้อง
ใช่ครับ
จังหวะจับในตีแต่ว่าตีไม่ได้ก็
ก็จบแล้ว
อย่างที่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับทำอะไรไม่ได้แล้ว
ปล่อยไว้ก่อนนะค่อยๆแก้มือไฟสามไว้สักพักก่อนนะ
ครับก่อนครับ
ขอขอทำฟอร์มก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สู้ไม่ได้เขาเหลือเกินครับโกโก้
วันนี้ก็ทำทำเต็มมีอาชีพไหมน้องบนล็อก
ก็มี ยกห้าอาชีพสามแสนครับ
อืมอาชีพสามแสน
ใช่
วันนี้ได้เป็นเพียงตัวเลขนะน้องนะ
ใช่ครับเสียดายครับ
เสียดาย ก็พยายามอยากได้ครับใครเงินใครก็อยากได้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พยายามจะทำเต็มที่แต่ว่าภาพออกมาก็อย่างที่เห็น
ใช่ครับทำไม่ได้ครับ
กีฬาก็มีแพ้มีชนะนะน้อง
ก็เสียดายครับ
อยากฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์รอติดตามเราหน่อยครับวันนี้
ก็ฝากขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนครับและหัวหน้าค่ายครับวันนี้ผมยังทำไม่สำเร็จครับผมก็ขอโทษด้วยครับ
ก็ทำไม่สำเร็จก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมน้อง ครับ
ยกเงินนะครับ